แม่นิ่มเอาน้ำแข็งอะค่ะใส่กับข้าวต้มแล้วก็กิน แล้วเราอะก็มีภาพจำแบบนั้นมาตลอดเลยว่าอ๋อถ้าจะกินข้าวต้มให้อร่อยเนี่ยจะต้องแบบใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วใส่แบบหลายๆก้อนด้วย เพราะว่าตอนนั้นนะคะ คือเราเด็กมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่า อันเนี้ยคือมันไม่ใช่ <laughs> ทำให้อร่อยขึ้น เพราะว่าตอนนั้นนะคะแม่นิ่มเปิดร้านขายของชำใช่ไหมคะแล้วคนอะซื้อของเยอะมากและเลี้ยงลูกอีกสองคน เพราะฉะนั้นเราเพิ่งมารู้ตอนโตอะค่ะว่าวิธีการกินแบบเนี้ยมันจะทำให้ไวขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้น แล้วนี่มามาเข้าใจตรงเนี้ยตอนที่นิ่มเลี้ยงลูกอะค่ะสองคน แล้วภาพเนี้ยมันหายไปนานแล้วนะคะ แล้วมันแบบผุดขึ้นมาในหัวนิ่มแบบ อ๋อ การเป็นแม่คนอะทุกนาทีทุกวินาทีอะค่ะ มันคือต้องทำให้เร็วที่สุด แล้วแม่นี่หมาตอนนั้นอะทั้งเลี้ยงลูกทั้งขายของเป็นร้านขายของชำเล็กๆนะคะ คือวันนั้นอะเราอาจจะยังแบบไม่ได้เข้าใจอะค่ะ แต่อยากให้คนที่เป็นลูกอยู่ตอนนี้นะคะรักแม่เราให้มากๆ เพราะมันมีบางอย่างอะค่ะที่แม่ไม่ได้พูด แต่แม่ทำแล้วไม่ได้บอกเรา มันเป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งที่ติดอยู่ในหัวเรา พอวันหนึ่งอะที่เราได้โตขึ้นนะคะ เราได้มีลูกอะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบเออเข้าใจว่าความรักจริงๆอะจากแม่ค่ะ มันคือแบบนี้